สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยากให้ทุกคนทำเค้กแสนอร่อย มาดูกันว่าใครจะทำได้ดีที่สุด เดี๋ยวฉันแสดงให้ทุกคนดูวิธีทำเค้กแสนอร่อย ใช้ครีมที่น่าทึ่งนี้ แล้วก็บีบที่เค้กของเรา แบบนี้แหละ ทีละชั้นทีละชั้น มันต้องอร่อยมากแน่ๆ ทีนี้ก็สร้างรูเล็กๆตรงกลาง เยี่ยม จากนั้นบีบไส้เจลลี่ฮันนี่ลงไป ใช่เลย น่าอร่อยจริงๆ ปิดหลุมของเรา กดลงไป และจากนั้นตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก โอ้โห ระวังมีดด้วยนะ ทีนี้ก็ราดช็อกโกแลตให้ทั่วเค้ก มันออกมาเหมือนช็อกโกแลตบอล จากนั้นก็ตกแต่งด้วยลูกกวาดช็อกโกแลตแสนอร่อย เจ๋งเลย ดูสิ มันเหมือนดิสโก้บอล แล้วคุณย่าล่ะ ก็ตอนนี้ถึงตาย่าแล้ว และย่าจะใส่เจลลี่ลงไปเหมือนกัน ปิดไว้ จากนั้น เราก็เทช็อกโกแลตสีแดงลงไปเยอะๆ สมบูรณ์แบบ มาตกแต่งกัน มันเหมือนเมล็ดพืช และมันจะออกมาเป็นสตรอเบอรี่ นี่ เชฟอย่าแอบดูนะ ทีนี้เราก็ตกแต่งด้วยผักใบเขียว แล้วเธอทำอะไรอยู่เนี่ยหลานรัก เริ่มได้แล้ว อ๋อ ใช่เลย ถึงตาฉันแล้ว มันร้อนจัง ขอบคุณนะคะ และนี่มันจะง่ายขึ้น นี่แหละช็อกโกแลตของเรา เราจะทำให้มันเป็นรูปร่างที่เราต้องการ โดยใช้แม่พิมพ์ ใช่แล้ว นี่คือจิ๊กซอว์ตัวแรก และทีนี้ฉันต้องการเป่าลูกโป่ง อีกนิด สุดยอด พอแล้ว จากนั้นก็เอาจิ๊กซอว์ของเรามาติดรอบๆลูกโป่ง โอ้ มันคืออะไรเนี่ยไร้สาระ อ้าวแล้ว อะไรเหรอจ๊ะ เห็นจิ๊กซอว์ของหนูไหมอะ ไม่รู้สิ ช่างเถอะ กินได้เลยน้องสาว ว้าว เค้กสวยจังเลย น่าลอง ใช่ หนูจะเริ่มจากสิ่งนี้ มันคือปาฏิหาริย์ชัดๆดูสิ โอ้ สีสวยจังเลย แล้วก็มีเจลลี่น้ำผึ้งข้างใน ว้าว หวานและก็อร่อยมาก โอ้ ดูนั่นสิ เค้กดูเหมือนสตรอเบอรี่เลย ว้าว และข้างในก็มีเจลลี่สีเขียวโอ้ ต้องลองซะแล้ว วิเศษไปเลย ขอบคุณค่ะคุณย่า อู้ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ดูเหมือนลูกโป่งเลย แล้วนั่นคืออะไรล่ะ เหมือนจิ๊กซอว์แต่ว่าต้องเจาะลูกโป่งก่อนดีกว่า เอ้ย โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้เอาล่ะหนูเลือกเค้กของเชฟค่ะ โอ้เย่ฉันชนะไม่ต้องสงสัยเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ ครั้งนี้หนูต้องการเบอร์เกอร์แบบที่ชุ่มฉ่ำและก็อร่อยมากๆใครทำได้อร่อยที่สุดกัน งั้นก็มาเริ่มกันเลยเราต้องการเนื้อสัตว์ที่อร่อย เติมเกลือพริกไทยเล็กน้อย และนี่คือเตาของฉันเองเราจะย่างมัน แบบนี้แหละ ฉันรู้สึกถึง กลิ่นหอมๆงั้นย่าก็จะลงมือเหมือนกันเธอทำวิธีผิดแล้วล่ะย่าจะสอนวิธีทำเบอร์เกอร์ให้ทุกคนย่าต้องใช้เครื่องปั่น ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวโอ้ออกมาไม่เลว ต่อไปก็เพิ่มแป้งนิดหน่อยและอย่าลืมพริกไทยด้วยผสมทุกอย่างให้เข้ากัน วิเศษมาก และจากนั้นก็เอามาทอดในกระทะ ปล่อยให้มันสุก ย่าอยากรู้จังว่าลินซี่เป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้ทุกคนทำอาหารกันแล้วเหรอแต่ฉันไม่ต้องทำอะไรหรอกให้ลำบากชุด Happy Meal จากแมคโดนัลล์จะช่วยได้แต่มาปรุงกันสักหน่อยดีกว่าใช้เฟรนช์ฟรายส์เข้าไปแล้วก็มีนักเก็ตแสนอร่อยและซอสชีสฉ่ำๆและซอสมะเขือเทศด้วยเพิ่มเยลลี่หนอน และก็น้ำเชื่อมช็อกโกแลต มาร์ชเมลโล่ และแน่นอนนูเทลล่า และจากนั้นก็ขนมปังอีกก้อนว้าวน่ากินจัง ย่าไม่เข้าใจเลย นั่นมันเรียกว่าเบอร์เกอร์ได้ยังไงกัน ช่างเถอะมาทำต่อดีกว่าเดี๋ยวฉันแสดงสิ่งที่ถูกต้องให้ดูดูนั่นสิชีสไหลเยิ้ม งั้นย่าก็จะทำต่อเหมือนกัน หั่นแตงกวาและก็แครอทเป็นชิ้นบางๆ และเราจะทำเบอร์เกอร์ผัก มาประกอบเบอร์เกอร์เข้าด้วยกัน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ว้าว ครั้งนี้เราต้องการเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุด หนูไม่รู้ด้วยซ้ำจะเริ่มจากตรงไหนอะ ดูชิ้นนี้สิของเชฟมันชุ่มฉ่ำแล้วก็อร่อยมากเลย สุดยอดหนูชอบ แล้วชิ้นนี้ล่ะ นี่มันคือบรอกโคลีเหรออี ดูเหมือนจะมีแต่ผักแต่ต้องลองสักหน่อยอ๋อไม่นะ ทั้งหมดเป็นผักหมดเลยหนูไม่ชอบ แล้วชิ้นนี้ล่ะ โอเคต้องลองสักหน่อย นี่มันอร่อยสุดๆว้าวน่าทึ่งไปเลย หนูอยากกินมากกว่านี้กินเรื่อยๆชิ้นนี้ชนะแน่นอนพี่สาว เย้ฉันชนะยูฮู และครั้งนี้หนูต้องการเครื่องดื่มแสนอร่อยทำให้หน่อยนะคะทุกคน มาทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดกันเถอะ ใส่ไอศครีมลงไปในเครื่องปั่นและจากนั้นก็เพิ่มนม และเปิดเครื่อง ปั่นให้เข้ากัน และส่วนผสมลับของเราสีแดง เยี่ยม ทีนี้ก็ปิดเครื่อง และเทส่วนผสมใส่ชาม แบบนี้แหละ เทใส่แก้วไปเลยแต่ว่าไม่ต้องเทเต็มเพราะเราจะทำหลายชั้นและหลายสี จากนั้นก็บีบวิปครีมแบบไม่ต้องประหยัด และสัมผัสสุดท้าย sprinkle แสนสวย และเครื่องดื่มของฉันก็พร้อมแล้ว คุณย่าเป็นยังไงบ้างครับ ก็งั้นย่าทำได้ดีกว่าย่าจะเริ่มทำน้ำผลไม้ปั่นหั่นทุกอย่างให้เป็นชิ้นเล็กๆจากนั้นใส่ลงไปในเครื่องปั่นให้หมดเลย แอปเปิลส้มและกีวี กลิ่นหอมเหลือเชื่อ ต้องเพิ่มน้ำผึ้งด้วย ดีมาก ย่าแน่ใจว่าในรอบนี้ย่าต้องชนะ เทน้ำหนึ่งแก้ว จากนั้นปิดฝาแล้วก็เปิดเครื่อง โอ้ วิเศษไปเลย จากนั้นก็เทใส่แก้วและ ย่าก็เสร็จแล้วจ้า ก็ไม่เลวครับ แล้วลินซี่ล่ะ โอ้ขอโทษค่ะมัวแต่คิดเรื่องอื่นอีกแล้วนี่คือเครื่องดื่มของฉัน เรียบร้อยลองเลย ไหนงั้นก็มาเริ่มจากแก้วนี้กัน มันดูน่าสนใจแต่รสชาติจะเป็นยังไงนะ ไม่ค่อยเข้าใจรสเลยอ่ะ เอาล่ะต่อไปจะลองอะไรดีนะ งั้นเป็นแก้วนี้ ดูสวยจังเลยโอ้ แต่ก็อร่อยมากๆมันอร่อยที่สุดเลยในตอนนี้เบื่อกับการรอคอยจริงๆมากินเมนทอสดีกว่า โอ๊ยรับไม่ได้ โอ๊ยโอ้ไม่นะ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ไม่ เมื่อกี้มันคืออะไรกันนะ โทษที ช่างเถอะเครื่องดื่มแก้วนี้ชนะ ผมตัดสินใจแล้วก่อนอื่นผมอยากกินไอศครีม ได้จ้ะหลานรักไมลี่ทำอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นโอ้ยขอโทษพอน้ำอัดลมนะหลังดื่มแฟนต้าก็เป็นอย่างนี้เสมอไมลี่ไม่อายบ้างหรือไงขอโทษไม่ได้ตั้งใจจริงๆเอาล่ะต้องได้ทำอาหารแล้ว โอ้ แท่งไอติม ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะจุ่มในกระป๋องแฟนต้า แล้วเอากระป๋องไปไว้ในตู้เย็น มาทำไอติมจากน้ำอัดลมกัน เจ๋ง ฉันจะใช้เครื่องทำไอศครีม เทวิปครีมลงไป และจากนั้นขูดสตรอเบอรี่แช่แข็ง เยี่ยมเลย ต่อไปก็ปิดฝา และเปิดเครื่อง รอจนเครื่องตีไอศครีมเสร็จ ฉันคิดว่ามันพร้อมแล้ว เอาออกมาได้ ค่อยๆทำ บีบไอศครีมที่เสร็จแล้วใส่ในถ้วยไอศครีม สวยมากจนฉันอยากจะกินเองด้วยซ้ำ วิเศษไปเลย ฉันชอบ ต้องเพิ่มขนมหวานด้วย อย่าง sprinkle สวยๆสีชมพูนี้ ใส่ลงไปนิดหน่อย และก็มีสีอื่น สีฟ้า สีเขียวด้วย มันเข้ากันมาก อย่าใส่มากเกินไปนะ อ๋อ สวยจังเลย ฉันต้องการมันพอดี หายไปไหนแล้ว เชฟมองไม่เห็น สุดยอด เราจะผสมท็อปปิ้งทั้งหมดเข้าด้วยกัน เททุกอย่างใส่ชาม เจ๋ง ทีนี้เอาไอติมออกมาได้แล้ว มันแข็งแล้วแน่ๆ แต่เอากระป๋องออกยังไงอะโอ้นี่ไงได้แล้ว เจ๋ง จุ่มมาใน sprinkle หวานๆ ออกมาสวยจังเลย แดนนี่ต้องชอบแน่ๆ ฉันพอใจมากๆกับงานของฉัน โอ้ ไมลี่ เธอคิดสูตรไอติมได้เจ๋งมากๆเลย แต่ย่ามีเวอร์ชั่นแบบดั้งเดิม ไอศครีมได้แล้ว และย่าก็มีไอเดีย หั่นส้มออกเป็นสองซีก
อือฮึ
จากนั้นก็ขูดเนื้อส้มออกมาจากเปลือก เยี่ยมมาก ใส่ไอศครีมลงไปในเปลือกส้ม และก็ตกแต่งด้วยป๊อปคอร์น นี่ไง แต่มีสิ่งที่ขาดไป นั่นก็คือใบหน้าน่ารักน่ารักและหูด้วย ดูสิ ลูกสิงโตมันออกมาน่ารักมาก แดนนี่ได้เวลาลองแล้วจ้า กินให้อร่อย โอ้โห ไอศครีมดูน่าอร่อยทั้งนั้นเลย มาเริ่มจากอันนี้กันเถอะ มีท็อปปิ้งเยอะมาก โอ้ย หล่นแล้วอ่ะ ยังไม่ได้กินเลย ยังมีอีกอันนะ มาลองกันเถอะ มันตลกจัง กินพร้อมกับป๊อปคอร์น เป็นการจับคู่ที่เจ๋งดี แต่ว่าไอศครีมอันนี้ดูน่ากินมากๆ อร่อยเหลือเชื่อ สตรอเบอรี่ ผมชอบมากๆเลย เชฟ เป็นผู้ชนะ ใช่ ฉันชนะ ไม่ต้องสงสัยเลย 1-0 ฉันอัจฉริยะ โอ้ยผมหิวมากๆเลยตัดสินใจแล้วให้ทุกคนทำแซนด์วิช ผมมั่นใจทุกคนต้องทำได้แน่ๆ ใช่ฉันทำได้ทำแบบหวานๆนะขั้นแรกละลายหมากฝรั่งในชามฉันใช้แค่สีชมพูเท่านั้น จากนั้นเอาเพื่อนรักของเราออกมาไฟไง และก็มาละลายหมากฝรั่งกัน นี่มันเจ๋งไปเลยฉันชอบ โอ้ไมลี่มันอันตรายนะ อย่างน้อยก็ต้องใส่หมวกนิรภัย ค่อยยังชั่วหลานรัก ขอบคุณค่ะย่า เกือบเสร็จแล้วล่ะ หมากฝรั่งละลายเรียบร้อย และฉันก็มีวาฟเฟิล เอามาใส่จาน และทีนี้วางวาฟเฟิลเป็นชั้นๆราดหมากฝรั่งที่ละลายแล้วลงไปด้วย มันออกมาอร่อยมากๆเลยแซนด์วิชพร้อมแล้วล่ะ โอ้ไอเดียน่าสนใจไมลี่ ส่วนย่ากำลังขูดชีสใส่ชาม สำหรับเรื่องนี้ต้องย้อมสี ย่าจะใช้สีธรรมชาติจากผักบรอกโคลีให้สีเขียว นี่ไง และต่อไป มะเขือเทศให้สีแดง สวยงาม ทีนี้ก็ เอาขนมปังออกมา เจาะรูตรงกลาง เอาขนมปังมาประกบกัน ใส่ชีสหลากสีลงไปตรงกลาง และจากนั้น เอาไปเข้าในเครื่องปิ้งขนมปัง เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณย่ากลัว จะไม่ทำมันอีกแล้วครับ ต้องหั่นแตงกวา ใช่แล้วแบบนี้ ค่อยๆทำ จากนั้นก็หั่นมะเขือเทศ แล้วก็ต้องมีแฮม นี่แหละ บีบซอสมะเขือเทศ และประกบขนมปัง เรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่ลิ้นแฮมและลูกตามะกอก ออกมาเป็นแซนด์วิชงูน้อย คุณย่ารับขนมปัง ไม่นะมันจะตกใส่ย่าแล้ว รับได้แล้วคุณย่านี่ค่ะ ขอบใจจ้าออกมาเป็นเหมือนภาพวาดดอกไม้จากชีส กินให้อร่อยนะหลานรัก โอ้โหมีแซนด์วิชงูด้วยยาวมากเลยมาลองกันเถอะ รสชาติธรรมดาไปนิด แล้วนี่คืออะไร โอ้ยน่ารักจังเลยมันคือดอกไม้ มาลองกัน แซนด์วิชชีส ไอเดียดีมากๆฮะ และก็อร่อยมากๆด้วย เจ๋ง แล้วนี่คืออะไรอะ วาฟเฟิลกับน้ำเชื่อมอะไรสักอย่าง ไหนลองสิ อร่อยอะ ผมชอบ โอ้โห หมากฝรั่งนี่นา เป่าลูกโป่งก็ได้ด้วย เจ๋งสุดๆเลยแซนด์วิชของพี่ไมเล่ชนะ ฮะจริงเหรอชนะแล้วขอบคุณนะน้องชาย ตอนนี้ผมหิวน้ำมากๆงั้นทำเลมอนเนดให้หน่อยนะครับ ได้เลยแดนนี่มาเริ่มกันที่ผลเบอร์รี่ ฉันต้องใช้มัน โยนสตรอเบอรี่เข้าไปใน shaker แล้วก็เขย่าเขย่าจนกลายเป็นน้ำสตรอเบอรี่ แป๊บเดียวก็ได้ที่แล้วจากนั้นก็เทน้ำผลไม้ลงในแม่พิมพ์มันเป็นรูปปลา ทีนี้ฉันต้องการน้ำบลูเบอรี่ด้วย ใส่ลงไปใน shaker แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า จากนั้นเทใส่ในแม่พิมพ์ ทีนี้มาทำน้ำองุ่นกัน ทำเหมือนเดิมง่ายๆไม่ยากเลย และใส่ในแม่พิมพ์ นี่ไงทีนี้เก็บ shaker ได้แล้ว จากนั้นใช้สเปรย์แช่แข็งแบบด่วน แค่ให้น้ำผลไม้แข็งตัว ออกมาเป็นน้ำแข็งแค่ไม่กี่วินาทีนี่ไงดูสิ พร้อมแล้วโอ้ทุกคนไปอะไรไป พอฉันงั้นเหรอ อยากจะจำเรื่องนี้ไว้เชฟ ไม่รู้สึกถึงนิ้วแล้ว เฮ้ยเขายังชั่วฉันต้องการโคลาแต่ว่าเปิดไม่ได้อะ ฉันเกลียดขวดแบบนี้ เปิดไม่ได้เลย แล้วถ้าแบบนี้ล่ะใช้มีด โอ้ไม่นะฉันเต็มไปด้วยโคลา มีโคลาอยู่ทุกที่ ไม่ใช่อย่างนี้สิ ทำยังไงดี ถ้าฉันหมุนขวดมันก็จะไม่รั่ว เทโคลาใส่ในเครื่องปั่นกัน และใส่หมากฝรั่งด้วยมันเป็นรสโคลานะ แล้วก็เยลลี่โค้ก แบบนี้แหละ ปิดฝาแล้วก็เปิดเครื่องปั่น และปั่นให้ละเอียด
อ่าฮะ
ต่อไปฉันต้องใช้เครื่องทำสายไหม ใส่ลูกกวาดซูซ่ารสโคลา ค่อยๆทำ และก็มาปั้นสายไหมรสโคลากันเถอะ กลิ่นหอมมากเลย ดีจัง เราจะใช้มันตกแต่งเครื่องดื่มของเราน่ารักมากเลย โอ้ไมลี่เธอทำเครื่องดื่มได้น่าอร่อยมากส่วนย่าจะทำน้ำมะนาว ต้องคั้นเลมอน ด้วยอุปกรณ์นี้แหละย่าแข็งแรงพอ นี่ไงเยี่ยมมาก โอ้ ย่าทำน้ำมะนาวเหรอ ใช่แล้วหยุดความอยากรู้อยากเห็นได้ไหม เอ้ยตาฉันคุณย่าบ้าไปแล้ว ช่างเถอะมาทำต่อดีกว่า ใส่ขนมปลาหวานๆในตู้ปลา คนให้เข้ากันปลาจะได้ว่ายน้ำ ต่อไปเอาไปให้แดนนี่ชิมได้แล้ว แดนนี่ลองเลย กินให้อร่อยนะ ใช่จ้ะลองเลย ได้เลยฮะ มีแต่ของน่าสนใจสนใจทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นอะไรแบบนี้ต้องละลายสายไหมในน้ำก่อน เจ๋ง สุดยอด มาลองกัน โหอร่อยจังเลย รสชาติเหมือนโคลา ทีนี้เรามาลองเครื่องดื่มนี้กัน เป็นแก้วที่น่าสนใจมาก แล้วข้างในคืออะไรอะ
Ew.
มันคือปลาเหรอ รสชาติน่าหยะแหยง แต่เขาตั้งใจมาก ให้ไลค์ไปก็ได้ แล้วนี่คืออะไร เหมือนสิ่งที่ผมวาดเลย เทน้ำใส่แก้ว กลิ่นหอมเลมอนสดชื่น มาลองกัน อร่อยลงตัว วิเศษไปเลย คุณย่าชนะแล้ว อะไรนะ ทำให้ย่ามีความสุขมากขอบใจจ้าหลาน